แล้ว
ทีมสะม่วงจะมาเยือน
ถ่ายหน้าคนข้างๆหน่อยว่าเต็มใจจะดำ
ดาวดึงส์ จะขึ้นสวรรค์เหรอครับพี่เอก
ไปครับ
แค่คิดก็
แค่คิดก็เจ็บขา
จะขึ้นสวรรค์แล้วนะครับ สวัสดีครับ วิ่งกับเฮียวันนี้จะพามาเดินวิ่งขึ้นเขาดาวดึงส์นครสวรรค์นะครับ หลังจากเราเข้ามาจากประตูวัดนะครับเราก็จะทำการเลี้ยวซ้ายตรงไปนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นจะผ่านวัด แล้วก็จอดรถได้เลยนะครับ ครับเราจะมาลอง สตัง
อ้าวมั่ว
Adidas สตังนะครับ
ม่วนมัว
ครั้งแรกกับสตัง จะขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ
เอาไป
สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมา
โบนันซ่าแล้วเนี่ย
ขึ้น
เอาวิ่งเลนไหนรถมา
พระจุฬามณีเจดีย์ทางขึ้นเขา2 กิโลนะครับ จะขึ้นยอดเขาดาวดึงส์ ก็จะเก็บความรู้สึก ของ Adidas Prime X Strung นะครับ ในการ Uphill และ Downhill นะครับ โอ้โห นี่อัดยับ
อยากจะมาซ้อมเดินเลยเนี่ย
ได้ซ้อมเนิน
หอบสิคะ เดี๋ยวไปเลย
ก็ได้มาลองสตัง Adidas เลยนะครับวันนี้
เบาได้เบานะขา
เท้าไม่ได้เลย
ห่วงห่วงห่วง โอ้ คุณลุงครับ กี่รอบแล้วครับ ครับ ความรู้สึกในการใส่สตัง Prime X ของ Adidas นะครับ ก็จะมีความนุ่มเด้ง แล้วก็ วิ่งได้ดีนะครับ กระชับ และ uphill ไม่มีปัญหาอะไร ใส่ ก็นุ่มเด้งดีเลยครับ ผู้หญิงเก่งอยู่คนเดียวครับที่จะ มุ่งมั่นที่จะไปเป็นนางฟ้า ไป วิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับเราก็เลือกทางลงของเขาเป็นทางขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้กล้ามเนื้อ uphill ก็ได้ฝึกความแข็งแกร่งในการ uphill นะครับ เพื่อที่เราจะลงเราจะใช้ทางขึ้นแทนนะครับ จะได้ครบ route ของ ดาวดึงส์
ไปถึงไหน
ไป ถึงบันไดฟ้าน่ะ
ขึ้นไปแม่ชีเหรอ น่ะ
สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะขึ้นมาถึงยอดเขาดาวดึงส์นะครับ ซึ่งก็จะมี พระ แล้วก็หอชมเมืองนะครับ
อันนี้ไหว้ไม่ต้องเข้าเลย
โอ้ พระศิวลี
ขณะนี้นะครับเราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาดาวดึงส์นะครับ เราก็ จะมากราบไหว้ พระพุทธชินสีห์นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึง สมเด็จพระพุทธชินสีห์นะครับ ซึ่ง อยู่ที่ยอด เขา ชั้นดาวดึงส์นครสวรรค์ครับ
เมื่อกราบพระเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมดาวฮิลลงนะครับ
วันนี้เราก็มาวิ่ง
สำหรับ Prime X Strung ของ Adidas นะครับ ก็จะมีความสูงพอสมควร การใช้ความเร็ว การเข้าโค้ง การดิฟก็ต้องระวัง อาจจะฉลับออกนอกโค้งได้ นี่มันขับรถใช่ไหมครับ แต่ถ้าโช้คดี ช่วงล่างดี control รองเท้าอยู่ ก็จัดไปครับ Prime X Strung
เครื่องเริ่มติดแล้วเอกอะ3 โลแล้วครับ
โดยรวมนุ่มเด้งดีดแรง ดี สะใจดีครับ เอาอยู่เอาอยู่ เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งไกลดู แล้วจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ครับ เห็นไหม finisher ครับ เฮ้ย
อันนี้นะครับก็จะเป็นจุด finish ของจักรยาน downhill ในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นสนามของเขา เราก็มาเข้าก่อนแล้วครับ
อ้าว ไม่เข้า finisher เหรอ
เป็นสนามของ กีฬาเยาวชน
ครับ เราก็มาถึง ที่เราจอดรถแล้ว
เราก็ใช้เวลาไป 37 นาทีนะครับ กับระยะทางประมาณ
โอเคครับ
3.75 โลครับ วิ่งกับเฮียวันนี้ พามาวิ่งบนสวรรค์ดาวดึงส์ นครสวรรค์ครับ สวัสดีครับ วิ่งกับเฮีย